สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกมอนว้าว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 นะครับผมวันนี้อยู่กับผมเทนเนอร์
ว้าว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 
เอ็น วาย แล้วก็
ครับ ผมฮิงไอเพครับผม
นี่เลยครับผมเรียกว่าหลังจาก อี พี ก่อน สอง อี พี ก่อนที่เราได้แบบโอ้โหแบบ Dark Box มาที่แบบเอ้ย สุดยอด
เล่นได้ใช่ไหมฮะ
เล่นได้ผมก็เลยเชิญปรมาจารย์มาอีกหนึ่งรอบครับผมเพื่อมาจัดสำหรับตัวนี้เลย
อ่า
ซึ่งวันนี้ผมเปิดมาผมได้ตัวนี้มาครับ
กำลังคิดเลยว่าจะเจอตัวอะไรอีกดี
นี่นี่เลยครับนะโซกาโลโอกับทางลูนาโอล่า
อือหือนะฮะวันนี้คุณ เอ็น วาย เปิดเจอเนี่ยฮะโซกาเลโอ and ลูอานาล่านะฮะ จีเอ็กซ์
อ่า
Tag Team อือหือผมอยากถามจริงเลยเนี่ยคุณใช้ดวงอะไรเปิดนะฮะ
ครับ มันดีใช่ไหม
มันยากมากเลยนะ เนี่ย
<laughs> เรียกว่าจัดยากเลย
จัดยากเลยเพราะว่าอย่างเช่นมันจะเป็นโปเกมอนที่เรียกว่าเป็นตัวสาย
อ่า
sup นั่นเองคือไม่ได้เป็นตัวแท้งตีหน้าเหมือนพวกมิวทูหรือตัวอื่นอ่าดังนั้นนะฮะคือความสามารถของเขามันจะแบบเอาไว้ปิดเกมหรือ late game อย่างเดียวเลยนะคราวนี้เรามาดูก่อนว่าในกล่องเขาให้เราแล้วบ้าง
อ่า อืม อ่าใช่ครับผมเรียกว่าเจอโปเกมอนสายซับอย่างนี้ฮะพี่อิงก็ซับเหงื่อเลยครับซับเหงื่อเลยปาดแป๊บนะฮะ
อ่าดูในกล่อง โอ้โหนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะใน starter นะฮะชุดนี้เขาให้อะไรบ้างโอเคเรามีตัว
ครับผม
จี เอ็กซ์ Tag Team แล้วไม่มีปัญหานะครับเรามาดูที่เหลือกัน โอเคคราวนี้เรามาดูกันนะฮะว่าตัวที่เราได้มามีอะไรบ้างนะโอเคในส่วนของ
อืม
Pokemon Tag Team แน่นอนนะครับในส่วนของ Starter ตัวนี้เราใช้อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องเอาออกนะฮะเอาไว้เป็นตัวปิดละกันคราวนี้เรามาดูโปเกมอนธาตุพลังจิตกันว่าเขาให้เรามาบ้างนะครับอันแรกก่อนเลยนะฮะอาโบนะฮะเหมือนที่เคยบอกนะฮะความสามารถวานิลา
ครับ อืม วานิลาครับไม่มีอะไรเลย
นะครับแล้วคราวนี้ใช่ตัวเป็นโปเกมอนพื้นฐานแล้วก็ร่างแปลงมันล่ะ
ไม่ให้ร่างแปลงด้วยเหรอ ไม่มีครับพี่
ไม่มีร่างแปลง ถามจริงๆใส่มาทำไมนะ
<laughs>
ใส่มาทำไมตัวอย่างนี้
โอ้โห
อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับผมขอถอดออกก่อนเลยนะครับไปก่อนเลยนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวอื่นกันนะครับคราวนี้เรามาดูตัวอื่นกันนะฮะอ่าดาดาลินนะครับตัวนี้นะฮะมันบอกว่านำการ์ดเทรนเนอร์หนึ่งใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะครับแล้วก็นำขึ้นมือคือเป็นตัวรีไซเคิลนั่นเอง
อ่า อืม อ่า
นะครับก็อันนี้ผม
ชั่งใจอยู่ยังไง
ชั่งใจอยู่นิดนึงเพราะว่าเออมันใช้หนึ่ง หนึ่งพลังงานใสก็จริงนะฮะแต่ว่ามันดึงการ์ดเทรนเนอร์หนึ่งใบแต่ถ้าเสียหนึ่ง turn นะอันนี้ผมขออนุญาตดึงออกมาก่อนละกันนะอ่าคราวนี้เรามาดูนะฮะ
อ่า โอเค แต่มันตีแรงมากนะพี่หนึ่งมันหนึ่งร้อยนะ
ใช่ใช่หนึ่งร้อยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวชั่งใจดูก่อน
อ่า
อ่าโอเคนะคราวนี้มาดูคู่นี้นะฮะฟูวันเต้นะครับฟูวันเต้น้องลูกโป่งเรา
ครับ น้องลูกโป่ง
โอเคร่างแรกไม่เป็นไรนะฮะวานิลามากๆเลยนะฮะคราวนี้ร่างนี้นะฮะอันนี้คืออือหือใช้ได้หนึ่งครั้ง turn ฝ่ายเราครับเป็น ability นะครับ
ครับผม
สลับโปเกมอน tag team บนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรากับโปเกมอนบน bench แล้วเราสลับมันลงมา แล้วไปไหนต่อ
<laughs> ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ถามจริงๆ เอามาให้ทำไมเนี้
เอ้ ย
ดุมากนะฮะ กล่องนี้ โอ้โห นี่ผมผม fade out ไปก่อนนะฮะ
<laughs>
โอเค คราวนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับโลตอมนะคะเขาให้มาสองตัว
ครับ
คราวนี้โลตอมอ่าในส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะใช้เล่นได้อยู่นะครับ เพราะว่าใช้หนึ่งจี้นะครับ
อืม
ทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเราหนึ่งใบ แล้วก็จั่วการ์ดสองใบ
อืม
นะครับ อันนี้คือเป็นการ quick draw นั่นเองคือจั่วเพิ่มนะฮะ
ครับ
คราวนี้ความสามารถข้างล่างใช่หาของจั่วเพิ่มที่สองคือเอาการ์ดพลังงานพื้นฐานสองใบนะครับจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรา
หาของ อืม
ติดกับโปเกมอนที่อยู่บน bench ของเราตามใจชอบเลย ดังนั้นเฮ้ย
เฮ้ย น่าสนใจ
ใช่ มันคือการ boost จี้
อ่า
ปกติเราจะแปะ energy อะฮะได้แค่ turn ละใบแต่ถ้าเราใช้ความสามารถข้างล่างเนี่ย
ครับ
เราจะได้แปะได้สองใบภายในถึง
อ่า
turn เรายังไม่รวมการ์ดบนมือนะเท่ากับสามใบ
ใช่ สามใบ เทิร์นเดียวน่าสนใจ
อ่าอันนี้ใช่ สมมติถ้าเราเอาตัวนี้ตั้งอยู่ข้างหน้า นี่อยู่ข้างหลัง
ครับ
มันจะ boost ได้เลย
อ่าใช่
อ่า อันนี้ อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันโลตอม
เอ
อ่าอย่างน้อยก็ยังมีตัวโปเกมอนเล่นได้เนาะ
อ <laughs> เออ เลือกแล้ว เลือก พิงเลือกแล้ว
อ่าเลือก เลือกแล้ว อ่า มาคู่หนึ่งนะฮะ คราวนี้เรามาดูโปเกมอนตัวอื่นก่อนนะครับ
โห เรียกว่าเมนจิตนี่ ทิ้งเอาออกไปทั้งห้าตัว เหลือไว้สองตัว
ใช่ คือจริงๆที่ถามว่าเอาออกทำไม เพราะว่าในส่วนหนึ่งคือแบบมันเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะคือแบบว่า
ครับ
<laughs> คือใช้ใช้ energy เยอะ แล้วก็มันไม่มีอะไรอะไรพิเศษเลย
อ่า
นะนี่ผมขอดูก่อนเลยนะ
ครับ
แน่นอนเราต้องเติมของ แต่ว่าเรามาดูก่อนที่เขาให้มาอะไรที่มันเล่นได้จริงๆนะฮะ
เออ
โอเค คราวนี้มาดูถัดมานะโปเกมอนที่เขาเอามาเป็นธาตุเหล็กนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวร่างต้นของเขาพื้นฐานเนี่ยมันเป็นธาตุต่อสู้ก็ไม่เป็นไรนะ คราวนี้มาดูกันก่อนก็คือในส่วนของ Nosepass นะฮะ
ครับ
ใช้ Energy ใสสองอันนะครับ ดึงเลือกโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตัวขึ้นมา
อืม
แล้วก็จบ turn อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะนะ
อืม
แล้วก็ท่าข้างล่างนะฮะจ่ายเอ่อใช้สาม
<laughs>
Energy ใสโจมตีห้าสิบ
เยอะไปหรือเปล่าสำหรับ
อ่าใช่
สามเม็ด
ผมว่าขอผ่านไปก่อนแล้วกันนะฮะ
เออ
โอ้โห แต่ละแต่ละใบนะฮะ คราวนี้ร่างแปลงเขาไดโนสนะครับ ก็ใช้สามเอ่อสาม
อา
Energy ทอยเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ ตีหกสิบ ถ้าออกหัวทำให้ฝั่งตรงข้ามเป็นชา คือมันก็ก้ำกึ่งนะ แต่ว่าในส่วนผมคือใช้
อื้อฮือ
Energy เยอะอะ แล้วก็
ใช่ เยอะมาก เยอะมากพี่ ตีแค่หกสิบ
กี่เพชร
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ผมแบบอืม
เหมือนทอยให้ลุ้นเขาชายเดียว <chuckles> แต่ใช้ถึงสามเม็ดเลย
ใช่มันคือ ใช่คือสามเม็ดซึ่งถ้าตัวนี้ตายก็จบเลย ผมว่ามันมันเปลืองไปนะ ผมว่าสามเม็ดเราไปแปะให้ตัวอื่นดีกว่า
อา ครับ
อันนี้ผมขอดึงออกก่อนนะฮะ
อืม
โอเคนะ คราวนี้เรามาดูนี่นะครับ
นี่แหละ ผมว่าตัวนี้แหละน่าสนใจ
Ewok อ่า Ewok นะครับ ตัวนี้ถ้าถ้าแรกนะครับ ขุดหาคือนำ Energy นะครับ จากในหลุม
ครับ
ตำแหน่งทิ้งการ์ดในหลุมนั่นแหละ เอามาให้ฝั่งตรงข้ามดู
ครับ
แล้วก็เอาขึ้นมือ เป็นการรีไซเคิลจี้
อา ครับผม
อันนี้ยังใช้ได้นะครับ ไอ้ท่าสองก็คือทอยเหรียญอันนี้ไม่เป็นไร แต่คราวนี้เราดูร่างแปลงเขานะ
ร่างแปลงเนี่ยแหละพี่
นี่ฮะฮางาเนลนะฮะ คราวนี้ร่างแปลงของมันฮางาเนลนะฮะ ใช้แค่สอง Energy ใสนะครับ
ครับ
ห้าสิบ คูณ ทิ้งการ์ดโปเกมอนบนมือฝ่ายเราที่มีพลังงานหนีสี่ลูก
อืม
นะฮะหนึ่งใบเท่ากับตีห้าสิบ สมมุติถ้าเราทิ้งสี่ใบตี
สองร้อยพี่
สองร้อยนะฮะ
นี่แหละ นี่แหละ
เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเขาให้ตัวหนีเรามากี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อ่ะนี่พวกนี้คือหนีสี่อันนะฮะแล้วเขาได้ดูที่เหลืองเรา
อาหนีสี่ หนีสี่ นี่นิส
เฮ้ยเบโลลิงกา
เยอะอยู่
ก็สี่หนีเบโลเบลก็สี่หนีอ่า
อ่าใช่ครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีเลยฮะ
ซึ่งตรงนั้นไม่มีเลยนะฮะ ตรงนี้เอ่อในส่วนของโปเกมอนธาตุเหล็กนะฮะ ซึ่งผมแนะนำก็เอ่อที่คิดว่ายังอยู่ใน deck นี้ได้นะครับ
<laughs> นี่เลย
น่าจะเป็นคู่นี้เลยนะครับ Evoque แล้วก็
ครับผม
Haganel นะ
อืม
โอเค คราวนี้เดี๋ยวมาดูเบโลลิงกาก่อนเอามาทำอะไรเอ่ยนะฮะ อุ้ยนะฮะโหตัวดีนะเนี่ยนะครับ คราวนี้เบโลลิงกานะครับเป็นร่างพื้นฐานตัวเนี้ยคือใช้หนึ่ง Energy ใส แล้วก็คือจั่วการ์ดตามจำนวนโปเกมอนบนกระดานของเราที่มีพลังงานหนีสี่ลูก
ครับ นั่นแปลว่ามันต้อง combo กับพวกอีวากเนี่ยแน่นอน
อ่าใช่นะฮะดังนั้นคือเป็นตัวตัวจั่วที่ผมว่าก็โอเคครับสำหรับเติมมือได้ แล้วก็ท่านี้นะครับของตัวนี้ตอนร่างแปลง
ครับ
เบโลเบลนะครับท่าข้างล่างนะฮะ
อืม
เลือกการ์ดบนมือฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ ไม่ดูหน้าการ์ดทิ้งตำแหน่งทิ้งการ์ดก็คือ discard เขาทิ้งอ่าเสร็จแล้วปุ๊บก็ทิ้ง Energy ที่แปะอยู่มอนฝั่งตรงข้ามทิ้งไปด้วย อันนี้คือตีทั้ง dis มือ
ใช่
dis จี้ แล้วก็ใช้
โอ้
เก้าสิบ damage ดังนั้นการจริงๆโปเกมอนถามว่าการ dis Energy หนึ่งลูกเนี่ยมันดีไหมถ้าส่วนตัวผมนะ ดึงออกหนึ่งอันเท่ากับเขาชาร์จไปหนึ่ง turn
อ่าใช่ครับ
ตัวนี้ผมมองในส่วนตัวนะฮะในส่วนของ pattern ที่เขาเป็นมอนธาตุอ่าไร้ธาตุก็คือ normal กับ
ครับ
ธาตุเหล็กตรงนี้ที่เขาให้มา แก๊งนี้ใช้ได้เลย
อ่า
อ่าแก๊งนี้ได้แก๊งนี้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะ
มาเซตเดียวกันมาเซตเดียวกัน
นะฮะที่เราเห็นตรงนี้ก็นะฮะเดี๋ยวเราดูว่าเราเอาอะไรออกไปบ้างนะฮะ
<laughs> เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่เราออกไปแปดใบนะฮะก็
โอ้
เราเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเราออกแค่ประมาณ
พอๆกัน
พอๆกันครึ่งหนึ่งนะฮะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า
อ่ะ
เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรให้สามารถใน deck นี้ที่เขาให้มาเนี่ยปรับไม่ต้องเยอะมาก
ครับ
ใช้โปเกมอนที่ไม่ต้องแบบว่า powerful มากแต่ก็สามารถเล่นได้กัน เดี๋ยวมาดูกันโอเคนะครับ
อืม ครับผม
อันนี้ในตัวที่ผมเลือกมานะฮะเดี๋ยวผมจะให้มาดูทีละใบเลย ตัวแรกก่อนเลยนะครับ นี่เลยนะฮะเนคอสมานะฮะแผงคอแห่งสนธยานะครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนเหล็กนะครับธาตุเหล็กเลยนะฮะเป็นโปเกมอนพื้นฐาน ตัวนี้คือใช้ Energy นะครับแค่หนึ่ง Energy เหล็กทำ damage หกสิบ damage กับโปเกมอน จี เอ็กซ์ ฝั่งตรงข้ามอยู่ในแนวไหนก็ได้
เรียกว่าถ้าเกิดอยู่บน bench ก็โดน
ใช่ก็คือ
อ่า
ใช้แค่หนึ่งจี้เหมือนมันเป็นตัวเปิดอะยิงตอดไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่เคลียร์ปุ๊บมันก็จะโดนวาง damage ไปเรื่อยๆ
ใช
ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวที่อ่าตอดได้นะฮะอันนี้ผมเลยคิดว่า
่ ตอดได้ ตอดได้
deck นี้คือเอามาใช้ใช้งานได้เหมือนกันนะ
ครับผม
โอเค คราวนี้เรามีอะไรอีกนะฮะอันนี้เลยนี่เป็นส่วนที่ผมน่าสนใจนะครับ ซึ่งเราไม่เคยเห็นมันกันมานานผมว่าทุกคนน่าจะเคยเคยเคยเจอมันแต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาใช้นะ
นี่ คาบิกอน
นี่เลยคาบิกอนนะฮะ
ครับผม
โปเกมอนพื้นฐานเลือดร้อยห้าสิบแค่เลือดก็เยอะแล้วนะ
ใช่ พื้นฐานนะ
นะนะโปเกมอนเต้าอ้วนนะฮะเต้าอ้วนคราวนี้โอเคมันตัวคาบิกอนมีความสามารถคือทุกครั้งที่ตรวจสอบโปเกมอนคือเมื่อจบ
<laughs>
turn นะครับมันจะ heal ตัวเองสิบ
อืม
ดังนั้นถ้ามันโดน damage อะไรก็ตามมันก็จะ heal เลือดไปเรื่อยๆนะแต่คราวนี้
โอ้แทงอย่างดีเลย
แทงอย่างดีแต่ที่โหดสุดคืออันนี้ครับถ้า Big Counter
ครับ
ลองดูนะฮะถ้ามันคือใช้หนึ่ง Energy เออใช้ทั้งหมด
สาม
สาม Energy ใสถ้าโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝั่งตรงข้ามเป็น
Energy ใส
tag team มันจะบวก damage อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้โหเจอ
แต่
tag team
ใช่โจมตีต้นมัน หกสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
นี่นะฮะ นี่คือ
สามเม็ด
สามเมตรร้อยแปดสิบ
Energy ใส่สามเม็ดร้อยแปดสิบพื้นฐานด้วย
พื้นฐานด้วย
โอ้โห
ถ้าเราเริ่มก่อน แน่นอนพวก tag team เขาเขายืนต้น
อ่าใช่
ระวังข้างหน้า turn แรกเราแปะจี้ธรรมดา
อืม
turn สองเราแปะ double
double double จี้นี่เรียบร้อย
double จี้เรียบร้อย ตีเขาร้อยแปดสิบก่อน เอ ดี พี ก็สะดุ้งครับ
ครับผมมีดุ้งฮะ
อ่า แล้วคราวนี้ลองดูนะทำไมผมถึงเลือกตัวนี้
อืม
คุณ เอ็น วาย ดูดูดีนะครับ
พลังงานหนี
ดูพลังงานหนีครับ
สี่เม็ดเช่นเดียวกันเลยครับ
พลังงานหนีของคาบิคอนคือ สี่ เม็ดนะครับ คราวนี้
โอ้โห
สี่ เม็ดคือมันสามารถ
combo กับนี่เลยอากาเนล
กับอากาเนลได้ด้วย
อ่า
คิดภาพนะแบบว่าถือบนมือเยอะๆ ไม่มีอะไรนะ โยนโป้ง
<laughs> เรียบร้อยมอบ
คราวนี้มันจะมีท่าแปลกๆนะครับที่ที่เอาเผื่อเล่นกันนะฮะเนื่องจากคราวนี้ผมบอกกันเลยว่าโปเกมอนธาตุพลังจิตเนี่ยส่วนมากมันไม่ใช่เป็นโปเกมอนสายโจมตีแบบหนักหน่วงหรือเป็นสายบุกตีเร็วๆเหมือนธาตุอื่น
ครับ
ดังนั้นโปเกมอนส่วนมันจะเป็นโปเกมอนที่มี trick หรือไม่ก็คือเป็นสำหรับเคาน์เตอร์
อืม
นะครับดังนั้น
อ่า
deck อย่างนี้เนี่ยคือโอเคเรามีตัวพร้อมลุยแล้ว
อ่าใช่
แต่คราวนี้เราต้องมีตัวสวนกลับด้วย ซึ่งเป็นสไตล์ของโปเกมอนธาตุพลังจิตแล้วคราวนี้ตัวที่น่าสวนกลับที่สุดที่เวลาอยู่ในสนามแล้วทุกคนกลัวมากเลย
ครับ
แค่ตั้งไว้เฉยทุกคนเอาแล้ว ตัวนี้เลยนะฮะ
<laughs> นี่เลยฮะ
มิมิคิวนะฮะ
ครับ
ท่าแรกจั่วการ์ดสองใบไม่มีอะไรนะแต่คือ
อ่า
จั่วสองใบคือก็คือเติมมือแต่ถ้าข้างล่างนะครับถ้าเลียนแบบ
ก็ก็ดีนะ
Copy นะครับถ้าโจมตีฝั่งตรงข้ามหนึ่งท่าที่เขาใช้ท่าล่าสุด
อืม นี่แหละฮะ
อ่า
จี เอ็กซ์ กดมาก็
อ่าแต่ว่า
อ่า
จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ เนี่ย จี เอ็กซ์ ใช้ไม่ได้อ่าใช่มันตัวนี้ห้าม
ห้ามใช่ไหม
จี เอ็กซ์ แต่ว่าที่ผมบอกคือฝั่งตรงข้ามตีอะไรมา
อ่า ครับ
เขาใช้แค่สอง จี ตีซ้ำเลย เช่นง่ายๆเลยฝั่งตรงข้ามเป็นปีกระลอม ตี หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็หาจี้สามอันมิมิคิวไปกด
ครับ อันนี้เราเราหาจี้ได้ด้วยเหรอพี่โอ้โห
หาจี้ได้ด้วยคือว่า ฝั่งตรงข้ามใช้ท่าอะไรเราก๊อปท่านั้นเลย
อ่า
ถัดมานะครับก็คือตัวนี้นะครับที่เอามาแนะนำก็คืออูซิลอยนะครับอูซิลอยเนี่ยเป็นโปเกมอน Ultra Beast นะครับแต่วันนี้
อืม
ท่าของเขาเนี่ยเห็นนะฮะใช้แค่หนึ่ง Energy พลังจิตเท่านั้นเลยนะฮะท่าล่างนี่คือทำให้ฝั่งข้ามเป็นพิษสับสนนี่คือใช้สถานการณ์ไหนก็ได้แต่ว่า
ครับ อืม
ตัวเด็ดข้างล่างครับถ้าต่อสู้นี้ใช้ได้เมื่อการ์ดเรามาฝั่งตรงข้ามเหลือสองใบ
อ่า
ดังนั้นคือตัวนี้เป็นตัว late game
late game สุดๆ เพราะว่าไพ่ต้องเหลือสองใบแล้ว
อ่าสมมติถ้าเราเหลืออ่าเราเหลือสองเขาเหลือสองอย่างนี้นะฮะความสามารถมันคือ Copy อีกแล้ว Copy ถ้าฝั่งตรงข้ามหนึ่งท่าอะไรก็ได้ครับดัง
คือตอนไหนก็ได้เลย
ใช่
แต่ต้องจำเป็นที่ว่าเขาต้องเหลือสองใบเท่านั้นแหละ
ถ้าตัวนี้เขาบอกเลยครับเลือกท่าต่อสู้โปเกมอนบนกระดานฝ่ายตรงข้ามที่มีหนึ่งท่าใช้เป็นท่าต่อสู้ได้มันไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ท่า จี เอ็กซ์
แล้วจี้เดียว
ใช่หนึ่งจี้
จี้เดียว
แล้วช่วง late game ที่บอกว่าเหลือคนละสองไพ่เหลือคนละเนี่ยปุ๊บ
โอ้โห
เราน็อกเขาได้เลย
ใช่
อันนี้ที่ผมบอกว่าเนี่ยคือลักษณะพิเศษของโปเกมอนธาตุพลังจิต
ค่อนข้างกวนเลยล่ะ
ใช่คืออย่างเงี้ยส่วนมากเขาไม่ค่อยเอามาลงกันหรอกเขาเขาอยู่บนมือไว้ก่อน
<laughs> อ่า ครับ
พอเขาแบบเหลือสองไพ่แล้ว
อ่า ลงเลทละเออ
ลงปุ๊บสลับตีปุ๊บ อันนี้ผมเลือกมาก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับในส่วนของตัวนาทีกับเนทีโอนะฮะ
อ่า เรียกว่านกพลังจิต
อ่านาทีเนทีโอคราวนี้มาดูนะครับนกพลังจิตท่าแรกเนี่ยก็เป็นตัวป่วนนะครับท่าแรกมันบอกว่าหนึ่งก็คือดูการ์ดสำหรับฝ่ายตรงข้ามสี่ใบ
อืม
ดู top เขาสี่ใบเสร็จปุ๊บเปิดขึ้นมาดูแล้วก็เรียง
เรียง เรียงตามที่เราชอบเลย
ใช่แล้วก็กลับไปเข้าที่เดิม
โอ้โ
ดังนั้นสมมติถ้าเขาจะจั่วได้ใบที่แบบเป็นแบบ trainer support เพื่อจั่วเพื่อก็โน่นเนี่ยปุ๊บ
อา ไป ไปอยู่ข้างล่าง ไปอยู่ข้างล่างไปอยู่ข้างล่างก่อน
ไปโยงล่างไปโยงล่าง
อยู่ข้างล่างก่อน
ถ้าเป็นจั่วแค่จั่วจี้พออ่าสมมติว่ามีจี้ในสี่ใบเอาจี้ไปโปะหน้าอย่างเงี้ยเขาก็
<laughs> ครับ โอ้โฮอะไรวะจี้อีกแล้วจี้อีกแล้วโอ๊ยตาย
จั่วจี้จั่วจี้จั่วจี้แล้วอ่าเนี่ยเป็นตัวป่วนนะฮะแล้วคราวนี้ตัวแสบก็คือตอนร่างโวนะครับร่างวัวของตัวเนทีโอเนี่ยนะครับก็คือท่าแรกเนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามสับสนอย่างนี้ผมเฉยๆนะแต่ดูข้างล่างก่อน
อืม ครับ อา
ถ้า Life Down นะฮะถ้า
อืม
Life Down มันบอกว่าทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวนะครับถ้าออกหัวคือสำเร็จนะฮะ
อืม
วางตัวนับ damage บนโปเกมอนฝั่งตรงข้ามนะครับที่ตำแหน่งต่อสู้เนี่ย วางจนกว่าฝั่งข้ามเหลือสิบ
ลงกี่ เท่าไรก็ได้ แต่เหลือ สิบ อะ
อ่าสมมติฝั่งตรงข้ามเลือดสามร้อย
โอ้โฮ
Life Down ใช้สำเร็จปุ๊บจะลงไปสองร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
จะเหลือแค่สิบเป็นติ่งนะครับเหลือเป็นเหลือเหลือแค่สิบเหลือแค่เหลือแค่แค่สกิดเดียวตายเลย
นิดเดียว นิดเดียว
นะซึ่งทำให้แน่ส่วนตัวผมนะคิดว่าถ้าเราทำปุ๊บฝั่งตรงข้ามเครียดแน่นอน
อ้าว เครียดแน่นอนพี่แบบ
คือ
เลือดเยอะ ๆ อยู่ แล้วมาอยู่ดี ๆ เหลือ สิบ นี่แบบโอ
เหลือสิบ้อ่าใช่ไหมฮะแต่นี่เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ผมเอาไว้ป่วนฝั่งตรงข้ามได้นะฮะนี่คือเป็นสิ่งที่ผมเพิ่มเข้ามานั่นเองนะแต่คราวนี้ถามว่าแล้วตรงนี้เราจะเอามาปรับปรุงอะไรได้มั่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนี่คือโปเกมอนที่ผมเลือกเข้ามานะฮะจากตรงนี้นะฮะ
ครับผม อา อืม
แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่แนะนำนะฮะก็คือคาปูเทเทฟูนะครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้ก็ผมที่ผมเคยบอกก็คือโปเกมอนสายพลังจิตเนี่ยมันจะเป็น
อา
เน้นเคาน์เตอร์เป็นตัวมี trick เยอะแยะนะอย่างเช่นตัวนี้นะฮะก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามแปะจี้เยอะนะครับถ้าแรกเนี่ยขึ้นพลังจิตก็คือจะตียี่สิบนะครับคูณยี่สิบก็คือฝั่งตรงข้ามมีจี้เท่าไหร่ก็คือนับเม็ดละยี่สิบไป
อาใช่ครับ
อ่าสมมติเขามีสมมติเขามีห้าเม็ดเท่ากับเนี่ยตรงนี้ก็คือจะตี
โอ้โฮ อะฮะ ถ้าเจอพะ พวกแบบด้อน อะไรอย่างงี้ เขา มันจะต้องใช้เอเนอร์จีเยอะอยู่แล้ว
อ่า ใช่อย่างเงี้ยใจจะใช้ใช้แค่หนึ่งจี้
ใช่ครับ แต่ตีเนี่ยโอ้โฮ
ตีร้อยยี่สิบอ่าตีอย่างนั้นนะฮะนี่คือแบบก็ก็ถือว่าครึ่งหลอดนะก็ใช้ได้อยู่แต่ที่แสบสุดคือข้างล่างนะครับ
อาๆครับผม
Magical Swap
อืม
ท่านี้คือให้เราสลับตัวนับ damage โปเกมอนฝั่งตรงข้ามทั้งกระดานของเขาเลยนะ สมมติเขามีอยู่ห้าตัวโดนตัวละสี่สิบและสี่ ห้า ยี่สิบก็สองร้อยเราเลือกเอายี่สิบ damage เม็ดเคาน์เตอร์เนี่ยไปกองไว้ที่ตัวเดียวให้ตายหรือลงให้ตัวเล็กๆตาย สอง สาม สี่ตัวเลยก็ได้
โอ้โฮ ก็คือสลับได้เลยหมดเลย
ใช่ สมมติคือเงี้ยเราคาบิกอนตีต่อนี่ตีต่อแล้วเขาก็สลับหลบไปหลบไปเงี้ยเราตัวนี้ปุ๊บ
โอ้
เรียงใหม่
<laughs> ไม่ ไม่ ไม่พ้น ไม่รอด <chuckles>
ไม่พ้นไม่พ้นฟรึดเลยนะอันนี้คือเป็นตัวที่เออผมแนะนำก็คือยัดเข้ามาใน deck นี้คือดังนั้นพอเราใส่โปเกมอนแบบนี้ปุ๊บอะกลายเป็นโปเกมอนของเราเนี่ยจะมีสองแนวก็คือเน้นตีตอดไปก่อน
อา ครับ อืม
อ่าแล้วก็ใช้โปเกมอนที่เป็นธาตุพลังจิตพวกนี้ไปก่อกวนเขา
อา
อ่าซึ่งตัวนี้คือถามผมว่าสามารถเล่นได้เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ถามแน่นอนสมมติถ้าเราเจอแบบตัว full มาเนี่ยก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าตัวนี้เป็นที่ผมบอกว่ามันเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่า tricky นิดนึง
อา
นะฝั่งข้ามเผลอนี่โดนเราสวนปกปกตายเลย
ออา ใช่ครับ มาสายป่วน
นะครับ
สายป่วน
สายสายป่วนสายป่วนเล่นได้แบบสายป่วนนะซึ่งผมว่าโอเคนะฮะในตรงนี้คือสามารถเล่นได้นั่นเอง โอเคนะครับคราวนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของตัวเทรนเนอร์กันว่าเฮ้ยพอเราจัดเซตโปเกมอนแบบนี้ปุ๊บเทรนเนอร์อะไรบ้างที่เราจะมาใส่ให้มัน
ครับ
support กันโอเคนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันคือเกินกว่าที่ อ เราเอาออกด้วยเออแล้วเรามาดูว่าเราจะเอาใบไหนออกกันบ้าง
ใช่ใช่เกินก็ ใช่โอเคครับ
ครับ
อ่ะโอเคนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเทรนเนอร์นะครับที่ตัวของ
อืม
starter เขาให้มาว่าเขาให้อะไรมากันบ้างนะ
ครับผม
คราวนี้เรามาดูกันว่าเฮ้ยที่เขาให้มาตรงนี้
อา
เราต้องเอาอะไรออกบ้างนะฮะ
เออ แล้วเราจะหยิบอะไรมาไว้บ้าง
ใช่ คราวนี้เรามาดูกันทีละใบนะครับโอเคที่ผมบอกแล้วคือเหมือนตั้งแต่ อี พี ก่อนหน้านี้แล้วก็คือ Starter เขาจะให้มาของแบบเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเขาฝึกเล่นดังนั้นให้รู้ว่าการ์ดแต่ละใบเป็นยังไงแต่ว่าสมมติถ้าเราจะจัดให้มันสามารถเล่นได้เนี่ยบางใบเราต้องเอาออกอันนี้ผมต้องขออนุญาตจริงว่ามันก็ใส่ได้แหละแต่ว่าเอาออกไปใส่อย่างอื่น
อา ครับ
เพิ่มน่าจะดีกว่านะน่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่าโอเคฮะใบแรกที่ผมเอาออกเหมือนเดิมนะครับก็คือเฮานะครับใบจั่วสามใบนี้ผมเอาออกนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม
Roller Skater นะฮะอันนี้ผมขออนุญาตเอาออกนะครับ
ครับ
วันนี้เราไล่ไล่มาดูตรงนี้นะฮะอ่าโปเกมอน Catcher นะครับอันนี้ก็คือไว้ดึงของข้ามผมก็ดึงออกแล้วกันกับ
อาเอาออกๆอืม
สลับพลังงาน สกู๊ปนี่ก็ผมบอกแล้วว่าคือ starter deck พวกเนี้ยแปะจี้ก็ยากอยู่แล้ว
ครับ
เอาขึ้นมือทีหนึ่งไปแปะอีกสาม turn ก็ไม่ไหว
<chuckles> โอ้โฮตายครับตาย
อันนี้ขอผ่านนะคราวนี้กู้คืนพลังงานถามว่าสามารถใช้ได้ไหมนะครับก็ใช้ได้นะแต่ว่าคราวนี้พอเราปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ย
อืม
เราข้ามไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าเราจะมีตัวที่ดึงจี้อยู่แล้วนะอันนี้ผมก็ขอดึงออกแล้วกัน
ครับผม ครับ
คราวนี้เราจะเห็นแล้วว่านี่คือเทรนเนอร์นะฮะที่สามารถที่ผมมองว่าสามารถเล่นได้คราวนี้จาก อี พี ที่แล้วกับ อี พี นี้เราจะเห็นแล้ว starter มันไม่เหมือนกันนะครับคราวนี้ใน
อืม
starter ของตัวนี้มันมีอะไรมั่งที่มันใหม่นะครับที่เรายังไม่ได้นั่นเลยนะใบแรกก่อนเลยนะครับนี่คือการ์ดลิเลียสู้สุดใจ
อา
ใบนี้คือจั่วการ์ดสี่ใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายเรานะครับเมื่อจบ turn ที่ใช้การ์ดนี้ถ้าบนมือฝ่ายเรามีการ์ดมากกว่าเท่ากับสามใบนะง่ายๆคือเมื่อจบ
อืม
turn ที่ใช้การ์ดนี้ถ้าบนมือเรามีมากกว่าสามใบหรือสามใบเนี่ยให้เอากลับไปเหลือสองใบง่ายๆคือเราจั่วขึ้นมาสี่ใบก่อน
ครับ อา
แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆจบ turn มันจะบังคับให้เราเหลือบนมือแค่สองใบ
เออ ครับ
ง่ายคือเหมือนกับเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายอ่ะ
<chuckles>
เนี่ยไหมจั่วมาลุยของแล้วก็จบไปนะคราวนี้ถามว่าลิเลียสู้สุดใจตรงนี้เขาเอามาทำไมใช่ไหมครับคราวนี้เราดูก่อนว่าการ์ดใบนี้มันมีผลก็คือกับตัวนี้นั่นเองในส่วนของตัวโปเกมอนของเรานะครับที่เป็นตัวหน้ากล่อง
อา อืม
นะฮะตัวของโซกาเลโอลูอานาร่านะครับคุณจะเห็นเลยว่าเขาจะลิเลียจะขี่อยู่ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> เดี๋ยว ๆ
นะฮะมันขี่ลิเลียอยู่
อาๆใช่ ๆ ไม่ใช่ขี่ลิเลียอยู่พี่ ลิเลียขี่
อ๋อลิเลียขี่ลิเลียขี่ขอขออภัยนะฮะ
<chuckles> โอ้โฮ
โอเคคราวนี้ลิเลียขี่ขี่สองตัวนี้อยู่แน่คือสองตัวนี้เป็นโปเกมอนของลิเลียนั่นเองนะครับคราวนี้ให้ดูในส่วนของท่า
ครับ อา
จี เอ็กซ์ นะครับแสงแห่งเทพธิดา
ครับ
มันบอกว่าถ้า turn นี้นะครับเราใช้ลิเลียสู้สุดใจนะครับ
อืม
เอฟเฟกของตัวท่าแสงแห่งเทพธิดาจะจะจะเกิดผลก็คือทำให้โปเกมอนฝ่ายเราทุกตัวหลังจากนี้หนึ่ง turn จะไม่โดนการโจมตีของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเลย
อืม โอ้
ใช่เหมือนเอาลิเลียมาใช้เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาใบนี้กดจีเอ็กซ์
จำเป็นจำเป็นต้องใช้ด้วยกัน
ใช่จะเป็นช่วยการเป็นตีฝั่งตรงข้ามสองร้อย
ครับ
damage แล้วเคลือบหรือคือทำ shield โปเกมอนฝ่ายเราทั้งหมดเลย
ทั้งหมดบน bench ด้วย บน อา
ใช่ดังนั้นกลายเป็นว่าพอเรา
เทิร์นหน้าเขาตีไม่ได้
เขาตีไม่ได้เขาตีได้แต่ไม่เกิดผล
อา ก็แล้วแต่จะตีก็ได้
อ่า อาจจะตีก็ได้แต่ไม่เกิดผลอาจจะทำไมก็ไม่เกิดผลนะดังนั้นในส่วนของตรงนี้ผมก็ว่าโอเคมันเลยเป็นใบ
เออ
combo ด้วยกันนั่นเอง
ครับผม
นะดังนั้น starter เขาก็เลยติดมานั่นเอง
อา
นะจริงๆถ้าจะปรับตรงนี้ให้เป็นหลายใบก็ได้แต่ผมคิดว่าเรามีโอกาสน้อยมากนะครับแต่ว่าแน่นอนใบนี้ต้องอยู่คู่กับ
ใช่ครับ
tag team ตัวนี้อยู่เสมอนะอันนี้คือเอาออกไม่ได้
ครับผม อา
โอเค
ต้องเก็บไว้
ต้องเก็บไว้นะครับ ส่วนที่เหลือเราเห็นแล้วครับฟิลโบเวอร์นะครับจัดด็อกเตอร์คุคุยเปช่วยชีวิต Hyper Ball สับเปลี่ยน การสื่อสารของโปเกมอนพวกนี้นะครับคือก็ยังคงอยู่
อืม
คราวนี้เทรนเนอร์อีกหนึ่งที่ครั้งที่แล้วเราไม่เจอ
อืม
แล้วมันอยู่ดีก็โผล่มา คือใบนี้นั่นเองนะครับเม
เม ครับผม
เมนะฮะ ใบนี้คือเราจะใช้มันไม่ได้นะครับ ถ้า turn turn ก่อนหน้านี้ของเราโปเกมอนเราไม่ไม่ได้หมดสภาพหรือลงสุสาน
อา
นะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยสมมติถ้า turn ก่อนหน้านี้โปเกมอนเราหมดสภาพจะใช้การ์ดเมได้
อือฮึ
คราวนี้เมมันทำอะไรได้ล่ะทำไมเขาถึงใส่มา
ครับ
เมบอกว่าให้เรานำการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบเทรนเนอร์หนึ่งใบ พลังงานพื้นฐานหนึ่งใบในสำรับ คือถ้ากับสามใบจากกองขึ้นมือเลยเลย
อะฮะ
แล้วคราวนี้ที่ผมว่ามันเก่งคือเขามาเลือกการ์ดเทรนเนอร์ได้ครับเทรนเนอร์เนี่ยคืออะไรก็ได้คือเป็น item ก็ได้
เทรนเนอร์อา ซัปพอร์ตก็ได้
support ก็ได้ stadium ก็ได้
อา ใช่
ได้หมดเลย
อา
นะนั้นนั่นเมตรงนี้ถือเป็นเทรนเนอร์ที่โอเคมากที่สุดนะครับ ในส่วนของ starter ที่เขาให้มาตรงนี้
ครับผม
นะครับ คราวนี้เราจะเห็นว่า เอ๊ะทำไม starter นี้มันมีเปย์ช่วยชีวิตสองใบปกติจะใส่มาใบเดียว ของก่อนก็ไม่มีด้วย
เออ
อ่ะเพราะว่าที่ผมบอกก็คือในในเซตนี้เขาเซตมาให้นะครับว่ามันจะมีตัวฮางาเนลนั่นเองนะฮะตัวนี้คือโยนโปเกมอนของเราอะลง
อา <chuckles> โยนสุสาน
ลงสุสานดังนั้นคือเราใช้เป
จำเป็นจำเป็น
กลับเข้ากองก็ได้หรือเอาขึ้นมือมาเพื่อโยนเพิ่มก็ได้อ่าแล้วนี่มันก็เลยจำเป็นนะครับเขาเลยเอาใส่เข้ามาซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะครับ
ครับ
เล็กใบหนึ่งคือโปเกคอมนั่นเองนะฮะการสื่อสารของโปเกมอนนะฮะคือเราเลือกโปเกมอนบนมือของเราใบหนึ่งสลับกับตัวในกอง
อืม
ถามว่าทำไมง่ายๆเลยสมมติคุณเล่นฮังเนลแล้วบนมือเราเป็นคาปูเทเทฟูค่าหนีหนึ่งอ่ะมันโยนไม่ได้
โอ้โฮ ไม่โยนไม่ได้ ใช่ครับ
อ่าเราเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนคาปูเข้าไปกลับออกมาเป็นเบโลลิงกาไว้โยนสี
เรียบร้อยเออ
อ่านั้นนั้นเราเอาไว้เปลี่ยนโปเกมอนมือนะตรงนี้คือผมเลยเก็บไว้อยู่นะครับเพราะว่ามันใช้งานได้นะตรงนี้คือเทรนเนอร์ที่มาใช้
ครับผม
support กันรัวๆเลยนะครับอีกใบหนึ่งผมลืมลืมบอกไปเพิ่งเห็นเหมือนกัน การวิเคราะห์ของมาสกินะครับ
ครับผม
ใบนี้คือดู top เจ็ดใบเอาเทรนเนอร์สองใบขึ้นมืออีกแล้ว
อือฮึ โอ้โฮ เรียกว่ามา รวดๆ
คือหยิบอะไรก็ได้
ใช่ครับ
ขาดเหลืออะไรเราหยิบได้หมดเลย แล้วคือดูเจ็ดใบถือว่าลึกมาก
โอ้ลึกครับลึก
แล้วเราก็เลือกสองใบ
เยอะนะครับ เลือก สอง ใบนี่เยอะนะ
ใช่เลือกสองใบก็เยอะฮะผมว่าโหมันเป็นแบบมันเป็นซุปมันเป็นการ์ดที่บอกว่าเป็น support ที่ powerful มากที่ starter เขาให้มาที่ผมเห็นว่าแบบ
ครับ อา แต่ที่สำคัญคือซัปพอร์ตใช้ได้แค่ turn ละใบนะจ๊ะ
ใช่ใช่ได้เทละใบ
<laughs>
เวลาเราใช้ถ้าอย่าอย่าใช้ซ้ำนะ เพราะบางคนเพลินเพลินไปหน่อยนะฮะ
เออ ใช่ครับ
โอเคนะฮะ ตรงนี้คือหลักๆของตัวอ่าการ์ดเทรนเนอร์นะครับที่เขาให้มา
ครับผม อืม
อ่าคราวนี้เราเอาออกไปอย่างน้อยคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบนะฮะ เห็นไหมเอาออกไปนิดเดียวเอง
อา หก ใบ
อ่าคราวนี้เราดูว่าหกใบเนี่ยเราจะเอาอะไรมาเพิ่มกัน โอเคเรามาดูกัน
ครับผม
โอเคนะฮะ เราหามาแล้วนะฮะ เรามาดูว่าแต่ละใบเราอะไรมาบ้างนะฮะ จุดแรกก่อนเลยคือในส่วนของการ
อาครับผม
starter ที่ผมบอกว่ามันไม่มีการหา energy เลย
อา ใช่ครับ
นะฮะดังนั้นเราเหมือนเดิมนะ เหมือนกับ อี พี ก่อนหน้านี้คือเราเลือกการ์ด
อือฮึ
ซี เอ็ม ซี พลังงานนะฮะ
ครับผม
ซี เอ็ม ซี พลังงานสองใบนะ อันนี้คือเอามาเติมให้นะฮะ คราวนี้ Nest Ball นะครับ เอาโปเกมอน
พื้นฐาน
พื้นฐานมาลงที่ bench อะไรอย่างนี้ต้องมีอยู่แล้วครับ เพราะเรามีแค่
ครับผม
Hyper Ball กับ
ซุปเปอร์ บอล
Super Ball มันก็เดี๋ยวน้อยไปนะครับน้อยไปแล้วก็เอาตัวในสอง
ครับ อือฮึ
Nest Ball เข้ามาเพิ่มด้วย
ครับผม
นะฮะ แน่นอนนะฮะ การสุดยอดการกวนประสาทชาวบ้าน
นี่เลย ตาประทับ reset ครับ
ตาประทับ reset ครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือไพ่เท่าไหร่ เปลี่ยนมือให้เขาเท่ากับไพ่คราวนี้เราเลือกของส่วนของตัวศาสตร์เจ้าแห่งการสั่งสอนมานะ
อา
เพราะอะไรนะ
อา
เพราะว่าเรามีโปเกมอน
เรามีนกพลังจิตอยู่ครับ
อ่านะฮะ
นี่เลย
เลยนะนี่คือที่ผมเลือกมานะเนทีโอนะฮะผมบอกแล้วเนทีโอเนี่ยใช้ท่า
นี่เลย
Light Down ได้เมื่อไหร่ฝั่งตรงข้ามนี่ เสียวเลยนะฮะฝั่งยก
เหลือสิบ
เหลือสิบยกตรงยกตัวอย่างฝั่งตรงข้ามเป็น เอ ดี พี นะทุกคนรู้จัก
อ่า
เอ ดี พี อยู่แล้ว
ครับผม
โดนท่า Light Down ไปจากสองแปดเหลือสิบ
เหลือ ใช่ครับโดนไปสองเจ็ดไม่เท่านั้น
หายไปสองเจ็ดคราวนี้เรา จบ turn
เจอศาลเจ้าแห่งการสั่งสอนอีก
น็อกเอาท์เลยครับ
เรียบเลยครับนะฮะ ฟรีๆเลย
ฟรีๆเลยแล้วเขาจะปวดหัวมากเพราะว่าคือมันไม่มีโปเกมอนตัวไหนที่มันจะตีถึงสองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบภายใน one hit อยู่แล้วปัจจุบันแต่ว่าความสามารถพิเศษของ
อ่าใช่ครับ
Light Down เนี่ยมันกดเหลือสิบแล้วศาลเจ้ามันยิงโป๊ะ
<laughs> แล้ว มันแปลว่าคือ turn เดียวตา turn เดียวนั้นล่วงเลยครับ
turn เดียวตายแน่นอนใช่ใช่แต่ผมว่ามันก็มีความเสี่ยงคือมันต้อง
หัวก้อย
ถอยหัวก้อยคือห้าสิบ ห้าสิบนะครับแต่ว่า
ก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่า
ใช่แต่คือถ้าถามผมนะสมมติถ้าสำเร็จคุ้มคุ้มค่า
คุ้มครับ
ใช่ฝั่งตรงข้าม
มันใช้แค่ energy แค่สองเม็ดเท่านั้นด้วย
สองเม็ดเองใช่แค่นั้นเองนะอันนี้คือแบบว่า
ใช่ครับ
turn turn แรกเราเริ่มก่อน turn สองเรากด Light Down แล้ว
<laughs> เรียบร้อย
ใช่ใช่นะคราวนี้ที่ที่ผมเพิ่มเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้มาดูในส่วนของ Energy นะเขาก็แน่นอนนะครับ Starter
อ่ะครับ
เขาให้ Energy เยอะมากนะครับแต่คราวนี้เราเห็นคือเขาให้ double พลังงานไร้สีมา
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวนะครับคราวนี้ถ้าผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับเราก็จะเพิ่มในส่วนของ double พลังงานไร้สีขึ้นมานะครับเราเพิ่มอีกสองเม็ดด้วยกันนะฮะสองลูกนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งที่ผมจะแนะนำคือ deck นี้เราเห็นจริงแล้วคือ จี เอ็กซ์ มันมีตัวเดียวแหละ
อืม
แล้วคราวนี้ในส่วนของตัวโปเกมอนของเรานะครับที่เราดูเป็นตัวปอบก่อกวนเนี่ยจะใช้สองจี้
อ่า
บ้าง นะฮะสองจี้บ้างหนึ่งจี้บ้างนะครับอย่างเงี้ยฮะสองจี้เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นตัวส่วนอย่างเงี้ยสองจี้นะครับ
ครับครับ
คราวนี้มันจะมีการ์ด Energy อันนึงที่เป็น Energy พิเศษนะครับก็คือ Counter Energy
ครับผม
อันนี้คือผมแนะนำเลยคือสำหรับ deck ที่มีโปเกมอน non จี เอ็กซ์ เยอะๆใบนี้บอกว่าเมื่อไพ่เราตาม
อือฮึ
Energy ตัวเนี้ยติดอยู่กับโปเกมอนฝั่งเราจะเท่ากับสองลูกสีอะไรก็ได้อ่า
ถ้าไพ่ตามคือติดสองลูกสีอะไรก็ได้เลย
ใช่นะอันนี้เป็นลักษณะของตัว Energy นั่นเองนะที่ผมบอกว่า deck ในส่วนของตรงนี้เอามาสามารถเพิ่มได้นั่นเองนะฮะดังนั้นตรงนี้ที่ผมเอามาเพิ่มนะฮะเราก็ต้องลด
ครับผม
Energy ในส่วนของ Energy ธรรมดานี่ก็เป็นวิธีที่ผมเออหรือเป็นตัวแนะนำที่ผมให้มาให้ดูแล้วกันนะครับ
อืม
ว่าโปเกมอนเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าคุณต้องใส่ จี เอ็กซ์ ทั้งหมด non จี เอ็กซ์ หรือตัวโปเกมอนที่ทุกคนมองข้ามพวกนี้ก็สามารถเอามาใช้เล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม
อ่าใช่ครับก็เรียกว่ายังยึดโครงสำหรับ
โอเคนะครับ
Star Deck ไว้อยู่
อ่าใช่
อ่า แต่ว่า อี พี หน้า
อี พี หน้าเราจะมาดูกันว่าในส่วน
ฟูฟูเลย
full ของโซกาเลโอลูอานาร่าตัวนี้นะครับ
ฟูฟูเลย
เราจะจัด full ของมันได้ไหมถามว่าไม่มี deck full ของมันไหมมีครับผมแต่แน่นอนมันไม่ได้มาตัวเดียวมันจะมากับเพื่อนอีกหลายตัวเลย
เอาล่ะ เออ ก็ต้องฟู อี พี หน้าแหละ
ใช่ครับผม
นะครับผมวันนี้ก็คนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมโหเรียกว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฮิงไอเพอย่างมากเลยครับนะฮะเรียกว่ามาให้คำแนะนำมากมายสำหรับการจัด
ครับ
deck จาก Starter Deck นี่แหละที่ยังคง Starter Deck ไว้แล้วเสริมการนู้นการนี้มาเพื่อทำให้มันสามารถเล่นได้ดียิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ
นะครับผมก็เรียกว่าฝากกดไลค์กดแชร์นั่นแหละครับผมนะแล้วเกิดใครสนใจการ์ด deck อย่างนี้นะฮะก็สามารถติดต่อจริงๆแล้วไม่ต้องต่อใน LYNX Trading Post ก็ได้นะหรือนี่เราไปหา พี่หญิงที่ iPlay เลย
ใช่ครับผมที่ iPlay Card Shop นะครับ Facebook Page นะฮะเดี๋ยวขึ้นข้างล่างเลยก็ว่ากันนะครับผม
อ่าใช่ครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ Starter Deck นะก็เรียนเชิญครับนะ Link Trading Post เลย ทั้งในเพจหรือใน Shopee ก็ได้นะครับ Link Trading Post นะครับ Link Trading Post นะครับ ย้ำนะครับ <laughs> นะฮะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ฮะเราสองคนครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
ดีครัับ
บ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมหรือใครนะฮะที่อยากดูวิดีโออื่นๆอีกมากมายเลย เรามีให้ดูอีกเยอะแยะเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง subscribe ช่อง YouTube เราด้วยนะครับ Link Trading Post ครับผมแล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากได้การ์ดโปเกมอนอย่างนี้นะฮะก็เรียนเชิญเลยครับในเพจ Facebook ครับ Link Trading Post เช่นกันครับผมหรือใน Shopee Link Trading Post ครับสำหรับวันนี้เราสองคนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ